ในอดีตการที่ราษฎรผู้ยากไร้ในถิ่นทุรกันดารจะเดินทางไปรับการรักษาทันตกรรมนั้นเป็นเรื่องที่ยากยิ่ง หากแต่จะให้รถเคลื่อนที่ไปหาประชาชนนั้นจะช่วยแก้ปัญหาได้ทางหนึ่ง ด้วยน้ำพระราชหฤทัยของพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยประชาชนเรื่องสุขอนามัยในช่องปาก พระองค์ได้ทรงเจิมรถทันตกรรมเคลื่อนที่ณวังไกลกังวลเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสาม จากนั้นเป็นต้นมาหน่วยทันตกรรมพระราชทานได้ออกเดินทางบำบัดทุกข์ให้กับราษฎรที่ยากจนทั่วประเทศ และทุกครั้งเมื่อรถทันตกรรมพระราชทานเคลื่อนที่เข้าไปในพื้นที่ใด นั่นหมายถึงความเจ็บปวดจากโรคภัยจะมาลายหายไปได้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ
เกิดเป็นคนสกล ลูกหลานเมืองสกล หัวใจเราสุขล้น คนสกลนครใครผ่านมาผ่านไปน้ำใจเรามีให้ก่อนให้ก็ว่าสะอ่อนย้อนเฮาเป็นคนสกล หนึ่งในสยามสมนามว่าเมืองสกล ดินแดนเปี่ยมล้นผู้คนมีคุณธรรมสาวผู้ไทยเอ้ยไผเคยได้ยนความงามตราตรึงติดตามอยู่ในหัวใจเสมอ
หนึ่งในเมืองพุทธที่สุดพระธรรมงามเด่น สมญาว่าเป็นแห่งธรรมะแห่งอีสานหลวงพ่อองค์แสนศูนย์รวมหัวใจชาวบ้านนมัสการกราบองค์พระธาตุเชิงชุม
เกิดเป็นคนสกล ลูกหลานเมืองสกล หัวใจเราสุขล้น คนสกลนครใครผ่านมาผ่านไปน้ำใจเรามีให้ก่อนให้ก็ว่าสะอ่อนย้อนเฮาเป็นคนสกล
สำเนียงคำเว้าให้เฮาเป็นเอกลักษณ์สร้างเป็นตาหักให้ได้ได้ไทยหูแม่ ไปอยู่ที่เลอบ่ลืมเด้อคำมีแม่ สกุลของแท้สำเนียงชัดเจนละเบอ
งานในงานนั้นสกลบ้านเฮามักมวนสวดล้วนล้วนล้วนสาบสาแสบสวงทุกคนมวนพอกระเทินบ่เอิญว่าไทยสกล สุขผู้สุขคนรับรองล่าเริงลันลา
บ้านม่วงมีตำนานที่สืบสานมานานดนก่อนชื่อจำปาน้ำพ้นมีผู้คนอยู่อาศัย
การจะให้ราษฎรที่ยากจนที่มีปัญหาเรื่องฟัน หยุดการทำนา ทำไร่ เดินทางไปหาหมอนั้นเป็นสิ่งที่ยากยิ่ง ในทางตรงกันข้าม หากเป็นการให้บริการเคลื่อนที่ไปสู่ประชาชน ก็จะเป็นการแก้ปัญหาได้ทางหนึ่ง พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม
พระราชดำรัสดังกล่าวเป็นจุดเริ่มต้นงานทันตกรรมเคลื่อนที่หรืองานทันตกรรมชนบทในประเทศไทย ในส่วนของคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ก่อตั้งโครงการทันตกรรมเคลื่อนที่ตามเบื้องพระยุคลบาทขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อเป็นการสนองพระราชหฤทัยของพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและทรงมีพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งโครงการทันตกรรมพระราชทานขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อันเป็นมหาสิริมงคลยิ่งแก่มหาวิทยาลัยขอนแก่นและพสกนิกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมกันนั้นก็ได้ขยายขีดความสามารถและเพิ่มความถี่ของการให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกลให้กว้างขวางยิ่งขึ้น การออกหน่วยทันตกรรมพระราชทานของชาวคณะทันตแพทยศาสตร์ไม่ใช่แค่ทำงานตามหน้าที่แต่เป็นการทำงานเพื่อสังคมด้วยจิตอาสาดูแลรักษาประชาชนผู้มีปัญหาในสุขภาพช่องปากเป็น ดี เอ็น เอ ของทันตบุคลากรทุกคนไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ทันตแพทย์พยาบาลผู้ช่วยทันตแพทย์เจ้าหน้าที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักศึกษาทันตแพทย์ที่ได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่ก้าวแรกของชีวิตของการเป็นนักศึกษาสิ่งที่ยืนยันประจักษ์ชัดก็คือการยกมืออาสาออกหน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ทำงานมายาวนาน เมื่อใดที่ป้ายหน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ปรากฏขึ้นจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งน้ำพระทัยแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในการแก้ไขปัญหาความเจ็บปวดในช่องปากให้แก่ประชาชนของพระองค์และประชาชนที่เข้ารับการตรวจรักษาช่องปาก การออกหน่วยให้บริการดูแลสุขภาพช่องปากราษฎรผู้อยู่ห่างไกล สนองพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร เป็นกิจกรรมเพื่อสังคมอีกโครงการหนึ่งของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ชาวคณะทันตแพทยศาสตร์ ต่างมุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจจิตอาสามายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี เพื่อให้เด็กๆและประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สุขสำบายมัน เสมอมันคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเทิงพ่อแก่แม่เฒ่าหนุ่มน้อยวัยคะนอง ฮีตปู่ย่าตายายของผู้ไทยแต่เก่าก่อน เพิ่นได้เฮ็ดแปลงไว้เพื่อเฮานั้นได้สืบสาน ฮีตของเก่าเคยสร้างจะเฮือหางหมองสี ซอยเดี๋ยวมาปูนแปลง เฮอหุ่งเฮิงเหลืองเลิม บ้านมงเฮาเดี๋ยวนี้พัฒนาไปหลายอย่างพี่น้องเอ๋ย เป็นเมืองวัฒนธรรมประเสริฐล้ำแก้วมณี มาซอยเดี่ยวเด้อพี่น้องฮีตสิบสองคองสิบสี่ ประเพณีแต่เก้าผุน ข้องคอยเจ้ามาสานต่อสั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย
บ้านม่วงมีตำนานที่สืบสานมานานดนก่อนชื่อจำปาน้ำพ้นมีผู้คนอยู่อาศัยร้อยปีที่ผ่านมาล้วนปูตาเผ่าผู้ไทยพลัดถิ่นจากแดนไกลคำชะอีนี้สืบสาน บ้านม่วงแดนสวรรค์งามเชิดชันพันนารายของดีมีมากมายเชิญหญิงชายมาเที่ยวชมแก่งเต่าน้ำสงครามน้องบ่องามพารื่นรมน้ำท่าปลาอุดมดงหม้อทองผุดพองใส พี่พี่เราเจริญแสนเพลิดเพลินเมื่อได้ไปน้ำตกตาไซงามไหลอยู่ไม่ไกลถิ่นบ้านจันทร์วัดป่าศิลาอาดพุทธศาสตร์ได้สืบสานสวยแท้และตระการลานหินกว้างน่าอัศจรรย์วัดป่าสัทธารามเจดีย์งามหลวงปู่ทันหลวงปู่แป๊บสัทธามัน วัดดงไว้ได้บูชาด็อกเตอร์หลวงตาเสงี่ยมท่านนั้นเปรียมความเมตตาผู้นำพัฒนาให้บ้านม่วงถิ่นของเฮา พระเทพญาณวิสิทธิ์กราบปู่ชิดไม่อับเฉา พัฒนาบ้านของเฮาให้หุ่งเฮืองเรื่องวิไล พระนาครกเคียงนองบ่องดงามโนนาเหลื่อมใส พุทธศาสตร์สะอาดใจจิตผ่องใสได้ กราบกราน ศิลปชีพพระแม่ไทยพระองค์ได้เสด็จทรงงานแปรพระราชทานที่บ้านจานถิ่นของเฮาผ้าปักและผ้าไหมและวิไลเครื่องปั้นดินเผาพระบารมีทะปกเกล้าชาวบ้านม่วงทุกถิ่นฐานอ่อนซ่อนบ้านม่วงเฮาตามฮีตเก่าแต่โบราณบุญพเวทบุญสงกรานต์บุญข้าวจีบุญบังไฟ มวนเอ้ย โอ้ นอ โอ นอโอนอโอนอละโอ นอ มวนเอ้ยมวนเสียงพินกล่อมแดนดินถิ่นภูไทยเสียงแคนก้องดังไกลบ่าวสาวไหลมารายรำเสียงแคนกล่อมหมอลำสุขใจลำรายรำปลอเสียงพินกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้วอ่อมาเด้อ มาซอยกันก่อ บ้านม่วงน้อง ให้หุ่งเฮือ
เกิดเป็นคนสกล ลูกหลานเมืองสกล หัวใจเราสุขล้น คนสกลนครใครผ่านมาผ่านไปน้ำใจเรามีให้ก่อนไผก็ว่าสะอ่อนย้อนเฮาเป็นคนสกล
เกิดเป็นคนสกล ลูกหลานเมืองสกล หัวใจเราสุขล้น คนสกลนครใครผ่านมาผ่านไปน้ำใจเรามีให้ก่อนไอ้ก็ว่าสะอ่อนย้อนเฮาเป็นคนสกล หนึ่งในสยามสมนามว่าเมืองสกล ดินแดนเปี่ยมล้นผู้คนมีคุณธรรมสาวผู้ไทยเอ้ยไผเคยได้ยนความงามตราตรึงติดตามอยู่ในหัวใจเสมอ
หนึ่งในเมืองพุทธที่สุดพระธรรมงามเด่น สมญาว่าเป็นแห่งธรรมะแห่งอีสานหลวงพ่อองค์แสนศูนย์รวมหัวใจชาวบ้าน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้มีพระประสงค์ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในชนบทที่ห่างไกลให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินงานโครงการหน่วยทันตกรรมพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขึ้นในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยได้ดำเนินการออกหน่วยบริการทันตกรรมและอบรมความรู้ทันตสุขศึกษาอีกทั้งรับผู้ที่มีความผิดปกติปากแหว่งเพดานโหว่เข้ารับการรักษาเพื่อให้นักเรียนเยาวชนประชาชนและผู้ด้อยโอกาสต่างๆได้รับคุณภาพชีวิตทางด้านสุขอนามัยสุขภาพฟันที่ดีอันจะส่งผลให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุข
วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริของโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ในการนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ไปให้บริการตรวจสุขภาพ สอง วัน มีผู้รับบริการตรวจโรคทั่วไป เจ็ดสิบสี่ คน ทันตกรรม แปดสิบเอ็ด คน และส่งรับคนไข้ไว้ในพระราชานุเคราะห์ สอง คน ซึ่งป่วยเป็นมะเร็งที่รังไข่ และเด็กชายอายุ สอง ปี ซึ่งมีการเจริญเติบโตไม่เป็นไปตามวัย พร้อมกับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จซึ่งมาจากอำเภอบ้านม่วงและอำเภอใกล้เคียง ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาและทำไร่
บ้านม่วงมีตำนานที่สืบสานมา นดนก่อนชื่อจำปาน้ำพ้นมีผู้คนอยู่อาศัยร้อยปีที่ผ่านมาล้วนปูตาเผ่าผู้ไทยพลัดถิ่นจากแดนไกลคำใจนี้